โรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัย อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 33 เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ ได้รับอนุมัติในการจัดตั้งเมื่อวันที่ 17 เมษายน 2515 โดยงบประมาณของกรมสามัญศึกษา มีการจัดการศึกษาตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการ ประเภทสามัญศึกษา แบบสหศึกษา โรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัย ได้พัฒนาการศึกษาตามเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติการศึกษา พุทธศักราช 2542 โดยได้ดำเนินการจัดการศึกษาเพื่อสนองความต้องการของท้องถิ่น การดำเนินงานของโรงเรียนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเรื่อยมา ซึ่งได้รับความเชื่อมั่นและความไว้วางใจจากผู้ปกครอง วิสัยทัศน์ โรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัย เป็นสถานศึกษาที่มุ่งพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา จัดการศึกษาดี มีส่วนร่วม เน้นคุณธรรมนำความรู้ มุ่งสู่สากล ดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้คำขวัญของโรงเรียนคือ ศึกษาดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำพัฒนา เข้าหาชุมชน โรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัย ได้ยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วมในการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย สำหรับเป็นแนวทางในการพัฒนาเพื่อขับเคลื่อนสู่ความสำเร็จด้านการศึกษา โดยเน้นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นคนเก่ง ดี มีสุข มีความคิดสร้างสรรค์ในเชิงศึกษา มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ควบคู่กับการจัดการศึกษา เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพกับผู้เรียนสูงสุด
บ้างไหมที่เคยคิด ให้ชีวิตเป็นดังฝัน ไปไกลกว่า
ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัย นายแสนแหวนวง ได้มีการแบ่งการบริหารงานออกเป็น 4 ฝ่าย พันธกิจ พัฒนาและส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาให้นักเรียนทุกคนได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ โดยพัฒนาผู้เรียนให้เป็นบุคคลที่มีความรู้คู่คุณธรรม มีความสามารถตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพระดับสากลตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ใต้เจตนา ของเด็กนัก รู้จักเรียนรู้ตลอดชีวา โรงเรียนในฝันคุ้มพลังปัญญาของชุมชนไทย รวมกำลัง ประชาไทย โรงเรียนไทยพัฒนา สร้างชาติด้วยปัญญาของเด็กไทย จากวันนี้ เราจะฝัน เพื่อพรุ่งนี้สวยสดใส ชุมชนทั่วแดนไทยวิวัฒนา รวมกำลัง ประชาไทย โรงเรียนไทยพัฒนา สร้างชาติด้วยปัญญาของเด็กไทย จากวันนี้ เราจะฝัน เพื่อพรุ่งนี้สวยสดใส ชุมชนทั่วแดนไทยวิวัฒนา